เฮ้ยสวัสดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ GrimmoireHeart นะครับ วันนี้แล้วก็จะมา มาพูดเฉยๆวันนี้ผมก็ดีใจนะคือ แบบ หลายคนแบบอาจจะไม่ได้ใจนะ แต่สำหรับผมมันดีใจมากเลย ก็คือผมอะไปเจอคอมเมนต์หนึ่งเว้ย เนี่ย เดี๋ยวขอพูดก่อน คือคือ มันมีคอมคอมเมนต์เดียวนะเว้ย คนอื่นก็ เม้นแบบอะไรเนี่ย แต่อันนี้เม้นต์นี้ผมผมทำให้ผมดีใจ ผมโลกเลยตอนนี้โคตรโลกเลย ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะพูดอย่างนี้นะครับ โอเค เราเราอ่านกันนะ คลิปนี้ก็จะมาพูดเฉยๆไหนขอเข้าตื่นมาแม่งแบบโคตรดีใจตอนนั้น แบบจะมีคนชมกูไหมวะอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มีนะครับไอ้เชี่ยแล้วมันเข้ายากจังวะ เอา few moments later ครับก็คือคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมเล่นเกม God of War เว้ย ผมก็รู้อ่ะ ผมก็รู้อ่ะส่วนตัวใครเขารู้นะว่า เกมเนี่ยมันหมดแบบ มันดังยากอะเล่นเกม ดังยากอะเล่นเกม ถึงขนาดกูทำ vlog ก็ดังยากเอาจริงนะ ไม่อยากประชดชีวิตตัวเองหรอกในการทำ YouTube เนี่ยแต่มันแค่ยากจริงๆ ยากไปสำหรับคนที่ จะดังตั้งแต่ศูนย์อ่ะ มันยากเนาะโอเค คอมเมนต์นะ คนนี้อ่ะคอมเมนต์โคตรเอ้ยถูกใจเอาไปเลยใจเต็มสิบเป็นเกม ตอนนั้นผมเล่น God of War สองนะ นี่ได้ยินเสียง โอเค คอมเมนต์ว่า สุดยอดมากครับ ผมนับถือเลยทำคลิปไม่ย่อท้อเนี่ย ตรงชอบตรงนี้แหละ เอาจริงด้วยเหมือนเป็นการปลุกไฟจิตใจที่เขาพูดน่ะทำคลิปไม่ย่อท้อไม่ว่าวิวจะเป็นยังไงก็ทำตั้งนาน อืม สุดยอดมากครับ ผมนับถือเลย เอาไปหนึ่งติดตาม ขอบคุณครับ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  ผมดีใจมากเลยครับ ถ้าคุณดูอยู่ตอนเนี้ย ผมก็ขอบคุณคุณจริงๆนะครับที่ผมเป็นหนึ่งวิวที่ผมชอบมากเลย โอเค ขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดไงเวียเนี่ยมัน มันดีใจนะเว้ยแบบ มีคนแบบชมน่ะ ผมก็ชอบเวลามีคนชมนะเว้ยแต่มีคนด่าผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ใครชอบมีคนด่าวะเออ แล้วคนนี้เขาชื่อว่า World Critic นะครับ คุณ World Critic คุณ คุณถูกใจผมนะครับเอาเต็มครับ ถ้าเกิดผมดังผมจะช่วยคุณดังแน่นอนครับ ติดต่อผมได้ครับ จริงๆนะ คุณเป็นคนแรกที่ผมถูกใจ <sighs> ชอบ <laughs> ร้องไห้ ร้องไห้พ่อไงสัสโอเค ก็ขอบคุณครับนะ ผมก็ได้ตอบไปเลยนะครับ ตอบคอมเมนต์ มีคอมเมนต์เฮ้ยผมขอบคุณครับนะครับ <laughs> คุณโมคิสติคุณนี่แม่ง ได้ใจเต็มเลย จริงๆนะนี่เอาไป ใจ เอ้ยเอาไปสร้างพลังแห่งความรักของ GrimmoireHeart นะครับ <laughs> มีรู้สึกว่าจะมีเมนต์เดียวนะที่ผมเห็น เมนต์อื่นก็ อืม ส่วนมากก็ด่าแหละนิดนึงด่านิดนึงแบบติๆอ่ะไอ้เหี้ยกูพยายามอยู่เพื่อน กูพยายามอยู่คนดูนะ มึงอย่ามึงก็ติกูไปเถอะแต่อย่าด่าพอนะ มัน มึงเข้าใจไหมคนโดนด่ามัน เออ แต่กูต้องรับได้เนาะ เออกูต้องรับได้แหละ ต้องรับไปได้ โอเค ก็คุณโวยิติคุณ ติดตามผมตลอดไปนะครับคุณ แต่ God of War เนี่ยแต่เกมเนี่ยจริงๆนะขอพูดใหม่รอบนะเกมแม่งทำไงก็ไม่ work จริงว่ะ ถึงกู กูจะพูดดีไหมแต่มันก็มีคนอีกเป็นล้านที่ทำเกมเหมือนกัน เรื่องกูน่าจะดังยากนะเกี่ยวกับเกม vlog ก็ดังยาก vlog ก็ทำเป็นล้านเหมือนกันคนไทยอ่ะโอ้โห เนี่ยแต่ผมจะพยายามต่อไปนะครับทุกคนฝากติดตามผมด้วยนะ <laughs> ลา ฝากติดตามด้วยบ๊ายบาย